สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับแม่หมอพยากรณ์อีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เป็นคลิปการพยากรณ์นะคะ ดวงชะตานะคะของชาวธาตุลม ได้แก่ชาวราศีกุมตุลแล้วก็เมถุนนะคะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ว่าดวงชะตาของชาวราศีกุมตุลแล้วก็เมถุนหรือว่าชาวธาตุลมเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะคะ ก่อนการพยากรณ์เสมอทุกคลิปแก๊ปจะพูดเสมอว่ามนุษย์ทุกคนมีกรรมเป็นของตัวเอง ตัวแก๊ปเองก็มีกรรมเป็นของตัวเองนะคะ ดังนั้นการพยากรณ์ตรงนี้เป็นการพยากรณ์ทั่วไป แก๊ปไม่ได้จำเพาะถึงบุคคลหนึ่งหรือว่าบุคคลใดนะคะ ถ้าใครอยากดูส่วนตัวเดี๋ยวตรง description แม่หมอจะทิ้งรายละเอียดทุกๆอย่างไว้ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นค่าครูต่างๆ โปรโมชั่นต่างๆ ไอ ดี ไลน์ แล้วก็ Facebook เป็นช่องทางในการติดต่อสอบถามในการพยากรณ์ส่วนตัวนะคะ โอเค เรามาดูกันเลยนะคะว่าดวงชะตาในเรื่องของการเงินการงานความรักสุขภาพแล้วก็ฐานดวงของชาวธาตุลมเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะคะ เรามาดูหน้าไพ่กันเลยนะคะว่าจะเป็นอย่างไรนะ แม่หมอขอเป็นตัวแทนในการจับไพ่พยากรณ์นะคะ ขอไพ่สรุปหนึ่งใบนะคะ อยากเอาสองใบเลย เอาสองใบละกัน โอเค และนี่คือไพ่สรุปนะคะ อืม มา แม่หมอพร้อม ก็ต้องบอกว่าถ้าเราจะพูดในเรื่องของฐานดวงก่อนของชาวธาตุลมกุมตุลเมถุนในเดือนกุมภาพันธ์นี้เนี่ย ก็ต้องบอกว่าเป็นเดือนราศีเกิดของคุณด้วยนะคะ ก็แม่หมอต้องบอกเลยว่า เอ่อ ดูจากหน้าไพ่แล้วเนี่ย มันเหมือนตัวคุณในเรื่องของฐานดวงในช่วงเดือนนี้ มันเดี๋ยวมันจะมีการเริ่มต้นหรือมีใครบางคนเนี่ยนำพาความสำเร็จ หรือตัวคุณเองเนี่ยไปเจอช่องทางอะไรใหม่ๆ ซึ่งนำคุณไปสู่ในสิ่งที่มันดีกว่าเดิม โตกว่าเดิม หรือพัฒนาจากที่มันเป็นอยู่เนี่ยไปสู่สิ่งที่มันดีกว่าเดิมจากที่มันเคยเป็น ในกรณีแรก ในกรณีที่สอง คุณอาจจะเจอใครที่เขามอบโอกาสให้กับคุณ หาจังหวะดีๆให้กับคุณ แต่บอกเลย มันเป็นการเริ่มต้น มันเป็นการเปลี่ยนแปลงประประ ประเราเลยปฏิวัติ ไปในทิศทางที่ดีขึ้นของชาวราศีธาตุลม มากๆเลยนะคะ ในโมเมนต์นี้ถือว่าดี เป็นเดือนที่ดี เป็นเดือนแห่งการเริ่มต้น อะไรใหม่ๆ ไปหมดเลย คนดี ครอบครัวดี อะไรดี สิ่งดีๆ จะเข้ามาหาชาวธาตุลมมากๆเลย ในเดือนนี้นั่นเองนะคะ ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะ สอง ในเรื่องของ การงาน แก๊ป เอ่อ จริงอยู่ว่าคุณมีสิ่งที่ดีเข้ามาเนี่ย การงานนะแก๊ปอยากให้ระมัดระวังนิดนึง บางครั้งการที่เราดวงดีหรือเราดวงเปิดเนี่ย มันก็จะมีโอกาสที่จะมีใครเนี่ยเข้ามาเจอเราหลายคน ติดต่อประสานงานผลประโยชน์อะไรต่างๆมากมายไปหมด ตรงนี้แม่หมออยากให้ระมัดระวัง เพราะดูจากหน้าไพ่แล้วเนี่ย ค่อนข้างสุ่มเสี่ยง มากๆเลยอะนะคะ เพราะว่า เหมือนว่าบุคคลเหล่านั้นเขาจะนำพาสิ่งที่มันไม่ใสซื่อบริสุทธิ์โดยตรงมาหาคุณ บางคนอาจจะเข้าเอาผลประโยชน์สิ่งที่ดีมาให้คุณจริง แต่เขาไม่ได้พัฒนาไปในสิ่งที่ดีจริง หรือเขาอาจจะมีผลประโยชน์อะไรบางอย่างที่มันซ่อนเร้น หรือว่าแอบแฝงเอาไว้อะไรประมาณนี้นะคะ ในตรงนี้ แม่หมออยากให้ระมัดระวังนิดนึงนะคะ การที่เหมือนแบบ มันดีลกันไม่ลงตัวหรือดีลแล้วเขาไปดีลอะไรแบบลับหลังเลยมันมีผลประโยชน์อะไรที่มันแบบ มันแอบแฝงหรือว่ามันทับซ้อนอะไรเงี้ยมากจนเกินไปอะไรเงี้ย ตรงนี้ก็ต้องระมัดระวังนะคะ ส่วนในเรื่องการเงิน ขออภัยทั้งเสียงรถ ทั้งเสียงแมว แม่หมอจะทำคลิปแต่ละทีนี้มันจะต้องมีอะไรตลอดนะคะ ขอโทษในอุปสรรคต่างๆด้วยนะคะ อืม ในเรื่องการเงิน ของชาวธาตุลมเนี่ย แม่หมอมีความรู้สึกว่า เอ่อ ใน ใน ในโมเมนต์การเงินของคุณเนี่ย อยากให้ระมัดระวังนิดนึง การเงินคุณจะตึงมากเลย มีเหตุให้ต้องเสียเงินกับยวดยานพาหนะ หรือของอันเป็นที่รัก เช่นอยู่ดีๆ รถต้องถึงกำหนดเข้าศูนย์มีปัญหา หรือแบบ คล้ายๆมันแบบต้องเสียเงินไปกับ เขาเรียกอะไรนะ เกี่ยวกับค่าใช้จ่ายต่างๆ ที่มันแบบกระทันหัน ไม่ทันตั้งตัว ไม่ทันตั้งใจ หรืออะไรเงี้ย หรือมีคนมาหาเรื่องเรา ทำให้เราต้องเสียทรัพย์ หรือมีคนมาขอยืมเงินเรา ไพ่ใบนี้ไม่โกงนะ แต่เขาอาจจะมีการขอล่าช้าหน่อย เลทหน่อย ในภาระหนี้สิน แต่ก็คืนให้จัดการให้อะไรประมาณนี้นะคะ เออ การเงินจึงจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ตึง พอสมควร เหลือเก็บ ถ้าเหลือเก็บก็คือจะน้อยมาก เลยนะคะ แต่ว่าหลักๆมัน มันจะมีรายจ่ายกระทันหันอะแบบไม่คาดฝันอะไรเงี้ย ให้ใครหยิบยืมเงินก็ต้องทำใจนะว่าเขาอาจจะไพ่โกงไม่ขึ้นนะ แต่แค่มันแบบว่าอาจจะขอเลทหน่อยช้าหน่อยอะไรหน่อยแค่นี้นะคะ ถือว่า ก็ไม่รุนแรงนะ ไพ่โกงไม่ขึ้น เพียงแต่ว่าแบบหาไม่ทันบ้างอะไรบ้างก็เลทล่าช้าไปนะคะ ส่วนในเรื่องความรัก ถ้าเราพูดกันใน part ของคนมีคู่ ก็ อันดับแรกหน้าไพ่มันก็ชัดอยู่แล้วว่าคุณกำลังตัดสินใจจะลงมือทำอะไรบางอย่างเกี่ยวกับความรัก ช่วงนี้แก้มอยากให้ระมัดระวังสำหรับคน สำหรับคนมีคู่ นะคะ เพราะว่าเหมือนคุณเองจะมีสภาวะไม่เข้าใจหรือพอมันมีปัญหาขึ้นในความสัมพันธ์เนี่ย คุณจะเอาตัวเองแทนที่คุณจะเคลียร์แบบพูดกันเปิดอกหรือว่าอะไรเงี้ย คุณไม่อย่างนั้น แต่คุณจะเก็บไปคิด คุณจะเก็บไป เหมือนตกตะกอนอะไรในตัวเองอ่ะ อ่า โฟกัสตัวเอง แก้ปัญหาเอง เข้าใจเอง ตัดสินใจเอง ซึ่งใน ใน ในโมเมนต์ตรงนั้นน่ะ มันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง อย่างที่หน้าไพ่ขึ้นเลย เหมือนตัวคุณเองก็จะมีเหตุผลทั้งข้อบวก ทั้งข้อลบ แล้วมาวิเคราะห์คนรักคู่รักของคุณอะไรเงี้ย จนนำไปสู่ปัญหาการค้าคางใจ และไม่มีความสุขได้ ไพ่ใบนี้ดูเหมือนรุนแรง แต่จะไม่มีอะไรนะ เพราะคุณยังไม่ได้ระบาย คุณแค่ถือแล้วคุณแค่ยังคิดแบบ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แม่หมอมองว่ามีอะไรอ่ะ คุยกันดีกว่า นะคะ หันหน้าคุยกันเถอะ อะไรอย่างเงี้ย จะได้ทางออกที่ดีที่สุดในความสัมพันธ์ แล้วก็ในเรื่องของความรู้สึกนั่นเอง นะคะ อ่า ส่วนในเรื่องของ คนมี ขอโทษค่ะ คนโสด ก็ต้องบอกว่าในช่วงนี้คุณยัง เขาเรียกอะไรนะ คุณยังไม่ได้คิดแล้วก็ยังไม่ได้ตัดสินใจที่จะทำอะไรเกี่ยวกับความรัก คุณยังมีอารมณ์กลัวความรัก คุณยังมีความสุขที่อยากจะมีความรัก อยู่ในตัวเอง แต่ในตอนนี้คุณยังไม่เหมาะ และคุณเองก็ยังไม่เลือกด้วย ที่จะมีความรัก แค่มีความรู้สึกอยากมีเฉยๆ แต่ยังไม่ได้อยากมี เอ่อ ตัวจริง หรือใครที่แบบเข้ามาหรือแบบโฟกัสอะไรของคุณอย่างเงี้ยนะคะ อ่า พอมาดูเรื่องสุขภาพ เดือนนี้มันเป็นเดือนที่คุณเบื่อหน่ายอ่ะ คุณอยากหลีกหนีจากทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่อยากงัดข้อกับใคร ไม่อยากเจอใคร ไม่อยากพูดคุยกับใคร ถ้ามีปัญหาอะไรก็อยากแก้ปัญหาด้วยตนเอง ไม่อยากโฟกัสใคร ไม่อยากให้ค่าใคร ไม่อยากสนใจใครเลยอ่ะ อยากอยู่กับตัวเองมากๆเลยเดือนนี้ อยากแก้ปัญหาด้วยตัวเองด้วย มันเลยนำไปสู่ปัญหาสุขภาพที่นำไปสู่ภาวะของโรคเครียด หรือว่าความกดดัน ในเรื่องของสุขภาพได้นั่นเองนะคะ ส่วนตำแหน่ง ตำแหน่งของไพ่สรุปในทุกๆเรื่อง ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีนะ กับไพ่แมทในตอนแรก มันมีการเริ่มต้นและมีการสำเร็จ หากช่วงนี้ถ้าคุณเหนื่อยอ่ะ คุณอย่าท้อ พยายามอีกนิด ความโชคดีมันอาจจะมาในช่วงของปลายเดือน หรือเลยวันที่ ยี่สิบ ไปแล้ว ถ้าคุณอดทนแล้วฝ่าฟันมันไปได้ สิ่งดีๆอ่ะมันจะรออยู่ในตรงนั้น และสำเร็จดังหวังแน่นอน และที่สำคัญเลย แกไม่แน่ใจอ่ะ เดือนนี้เป็นเดือนที่เหมือนคุณทุกข์ก่อนต้นเดือน แล้วเดี๋ยวคุณจะได้แบบโชคลาภที่ ที่มันเขาเรียกอะไรนะ ที่มันมาจาก เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ เขาเรียกว่าโชคลาภจากสัตว์สองเท้าใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะมีโชคลาภในตรงนี้เข้ามา หรือมีคนนำโอกาสต่างๆมาให้คุณ ระวังให้ดีนะ ระวังความสัมพันธ์จะเกินเลย ระวังความสัมพันธ์จากการช่วยเหลือเนี่ย ในเวลาที่คุณอ่อนแอนะคะ อาจจะทำให้เราอ่อนไหว หวั่นไหวกับคนที่เข้ามาให้ความช่วยเหลือเราได้ ตรงนี้อยากให้ระวังนะคะ เพราะมันมีโอกาสที่จะพัฒนากันเกินเลย แบบไม่รู้ตัวนั่นเองนะคะ โอเค สำหรับวันนี้ แม่หมอต้องขอขอบคุณมากเลยนะคะ ทุกๆยอด Subscribe ทุกๆยอดกดไลค์ ทุกๆยอดคอมเมนต์เลย ทุกๆอย่างคือกำลังใจอย่างดีมากๆเลยนะคะ สำหรับวันนี้แม่หมอไปแล้ว ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะ โอ้ย อุปสรรคตั้งแต่ต้นคลิป จนปิดคลิป ขอบคุณนะคะ ขออภัยใน ในอุปสรรคทุกๆอย่าง ของแม่หมอนะคะ บ๊ายบาย